อ๋อ เหยียดแมม
อะไร ใช่
มันใส่ผิดพี่ไอ้เหี้ย
โอ้
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ฮะ
เอาถ่ายเลย อืมเออถ่ายเลย
นี่ถ้าขับขับไปนี่อันตรายใช่ไหม
ใช่
และอันเนี้ย
อืม มันคนละตัวนะเนี่ย
ฮะ
มันคนละตัวเนี่ย
สเปรย์ฉีดไหม โอ้โคนเขาก็ได้ เดี๋ยวไปดูที่อันอื่นพอเคาะได้ไหม ยางนี่ไม่ใช่ ฮะ
มันติดอยู่เพื่อจัง เอ้ยนี่บาลูกปืนนะเนี่ยติดได้ไงวะ อืมแตกสะบั้นเลยนะเนี่ย
สาเหตุเพราะมันนานเลยนะ
ใช่ลูกปืนหลวมก่อนแล้วก็แตก
โอ้
ก็ไอเนี้ยคือฝืนขี่จนว่า ดมอะไรละลายหมด
แตกนี่มันใช้เวลาแตกนานไหม
ก็ มันเดี๋ยวก็แตกแล้วถ้าว่าโดนหลุมอะไรเยอะๆบดสักประมาณ
โอ้แล้วมันก็ขี่ไปยาวไปเลย
บดประมาณสักหนึ่งกิโลก็เรียบร้อยแล้ว
โอ้จริงอ่ะ
โอ้โหไม่เหลือ
ลูกปืนโซ่สเตอร์เหมือนกัน
ใช่คือปืนด้วย อ๋อ เหยียดแมม
อะไร ใช่
มันใส่ผิดพี่ไอ้เหยียดบอจริงชัด
จริงเหรอ
มันใส่มาผิดมีหน้าพังหมดเลย ช่างหมาอะไรที่ไหนละไหนนะ
หน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนบอส
ใส่มาผิดเฮียเอ้ย ใส่มาผิด
จริงเหรอ
อืมพังหมดเลยไอ้เนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมถอดดูนะ
สองร้อยนู่น
แต่ตอนนั้นไม่ว่าหรอกแต่มันใส่มาผิดมันเลยพัง ช่างหมาหมา เดี๋ยวนี้ พี่ดำน่าใส่ผิดนี่เนี่ยใส่เลย มันใส่มาทางนี้ อ่าที่จริงอันเนี้ยต้องใส่ทางนี้
โจจริงเหรอ
อ่า
อ๋อ
เออพอใส่นี้ปั๊บพอสีปั๊บตรงนี้มันก็ว่างเลยพอพอขันน็อตได้ก็มันบีบจนลูกปืนแตกหมดทั้งสามลูก
โอ้
งั้นแหละมันใส่ผิด
ดีว่าลูกปืนมาเผื่อนะเนี่ย
ครบพามาครบสามลูกเลย
โอ้
ใส่ผิด
อือหือเละหมดเลยนะ
อืม ไอ้ลูกนี้ คือเหตุผลอย่างเดียวคือใส่บูทปิดตัวเดียวเลยพังหมดเลย
โอ้ย
จากเปลี่ยนยาง
จากเปลี่ยนยางถ้าใส่บูทผิดก็คือจบ
จบเลยทำให้ลูกปืนพังหมด
โอ้
ดีนะที่ไม่ดมไม่แตกอันนี้ไม่แตกเพราะมันทำได้จะแตกหมดแล้ว
โอ้ อืม
คือถ้าโดนมันนั้นโวยวายแต่เราต้องคือได้ถ่ายคลิปไปใช่ไหม
ใช่
หน้านี่หน้าไปทางหน้าไปร้านมาเลยนี่ ไอ้ตัวนี้ต้องใส่ด้านนี้ เนี่ยใส่อย่างเงี้ย
อืมต้องใส่ด้านนี้ใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวไปใส่ด้านนู้นใช่ไหม
อ่าอ่าไม่ อ่าใช่เลยด้านนี้
แล้วแล้วมันเอาลงได้ไงถ้าใส่ด้านนู้น
มันใส่ลงได้เดี๋ยวมันมันมันไม่มันไม่ได้เลยมันคือมันใส่ได้เดี๋ยวมันมันขันน็อตไม่ได้ คือพูดใส่ผิดใส่ผิดด้าน
อ๋อ
อ่ามาใส่นี้ปั๊บใช่ไหมตัวนี้มันจะค้ำไหมค้ำได้เลย
อืม
แต่ถ้ามาใส่ด้านนี้ ไอ้ตัวนี้อยู่ด้านนี้นะมันจะไม่ค้ำมันชนไปเลยมันชนไปเลย
อ่ะ โอ้ยชนไปเลย
มันชนไปเลยแล้วก็นี่พังหมดเลยไอ้ตัวนี้พังยางนี่พังนี่พังพังหมด
โอ้ว่าทำไมเละเทะหมดเลยเนี่ย
เออแล้วมันมันก็ร้อน
มันบดเลยร้อนนะ
แต่เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะของเก่านะ
อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนไม่เปลี่ยน อืม
มันไม่เย็นใช่ไหมเออเย็นอยู่แล้วมันจะไม่เย็นเย็นอยู่แล้ว
อืม ไม่ใช่เห็นบอกว่าเปลี่ยนสองร้อยให้เด็กนะเนี่ย บอกว่าเปลี่ยนยางอะไรไม่รู้เสื่อมหมดแล้ว
ใช้มันใช้จะบีตั้งเพื่ออันนี้หลุดไปแล้วไงพอจะบีช่วยจะทำให้มันมาอยู่นี่
โซ่สเตอร์ยังได้ไหม
ได้ยังใหม่เพิ่งเปลี่ยน
เออพ่อเพิ่งเปลี่ยนไปมันก่อน นี่